ทั้งนั้นน่ะแล้วประเทศไทยเราเสียหายเงินเท่าไหร่
อืมอ่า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 ผมขอให้เฮียสรุปอีกนิดนึงคือจะมีเลนจักรยานหรือไม่มีเลนจักรยานให้เฮียเนี่ยเฮียยังใช้ขี่จักรยานอยู่ป่ะ
คิดดี
ขี่อยู่ เป็นอะไรไหมถ้าไม่มีเลนเนี่ย
ไม่มีเลนว่าขี่ได้หมด
อ่าอ่าถ้าถ้ามีมีเลน
แต่ถ้ามีเลนว่ากลับดีใจให้ทุกคน เด็กๆน้อยๆขี่แข็งแรงขึ้นนะต่อไปเป็นนักกีฬาเหมือนกันขี่แข่งกัน
อืม
ได้ยี่สิบเหรียญทองอ่ะถ้าเป็นโอลิมปิกอ่ะ
อ่าต้อง ต้องพาเฮียคนนี้ไปพบท่านสุขุมพันธ์เลยเนี่ย
อืม
เฮียจะเป็นตัวแทนของเราชาวจักรยานทุกคนเลยนะเนี่ย สุดยอด
ก็พูดแต่ความจริง
อ่าฮะอ่าฮะ
ท่าน เมืองจีนยังแข่งกันขี่กันแม่งขายขายขายถ้าเราขี่เก่งขึ้นมันขายซื้อประเทศไทยไม่ดีกว่าเหรอ
อืมอืม
ของเราแข็งกว่าทำสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นน่ะ
อืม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 
เข้าใจยังการสร้างงานน่ะ
อื ม อืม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 
ถึงจะถูกต้อง ไม่ได้เกิดมารู้จักแก้ไขแล้วปั่นอะไรปั่นอะไรเยอะแยะไปซื้อต่างประเทศมาหรือว่าซื้อของเมืองจีนใช้ไม่ได้ซ่อมมาแม่ง
อืม
ซื้อมาพันแปดกับห้าสิบที่พันเก้าแม่งซ่อมไปเกือบสองพันละคันนี้
อืมอืมอะไรจักรยานเนี่ยอ๋อ
โอ้ยเบื่อตัวเองขนาดไหน
แล้วแล้วแล้วที่ใช้จักรยานนี่คืออะไรคือประหยัดน้ำมัน
ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างนี้รถใหม่เปิบซื้อมาใหม่เปิบแม่งยกไปแล้ว
อ๋อถ้าซื้อมอไซค์ไปจอดเดี๋ยวก็หาย ก็ใช้จักรยานดีกว่า
เข้าใจชีวิตฉันหรือเปล่า
นะเขาผมเข้าใจเฮียแล้วไง อ่าอ่าอ่า
เอาเก่าๆไปใช้อะหายช่างไม่ครับ
เออ
ยังไม่เสียใจ
อืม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 
เกิดมา ว่าทำงานอ่ะไม่มีคุณค่านะ แต่ว่าทำงานด้วยบริสุทธิ์มีแต่รักเราแต่ให้เราทำงานถึงจะดีที่สุด
อืมอืม
เข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจเฮีย
ไม่แต่ใช้เงินให้เขาก่อนอะไรบ้างอะไรบ้างกับสบายใจ
อืม
ดีกว่าเราเรื่องอะไรไปเดือดร้อนตัวเองอ่ะ
เอ่อแล้วแล้วสรุปเฮียขี่จักรยานเนี่ย มันมันมันเฮียควรจะให้กทมมาดูแลแบบว่าต่อได้ไงเฮียอ่าอ่าแล้วตกลงตกลงเซนหลุยเนี่ยที่เฮียใช้อยู่ทุกวันเนี้ย
ต้อง
เรียกร้องให้เขามาทำเป็นเลนจักรยานให้เฮียดีไหม
ว่ายังเลือกไม่เป็น
เรียกไม่เป็นผมรู้จักคนนะผมรู้จักคนพาเฮียเขาไปเรียกร้องได้นะเอาไหมผมพาไปไหม เอาไหม
จะไปเรียกใครอ่ะ
อ้าวมันมีมันมี
เขตอ่ะจะถามพวกเขตได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮียมีเขามีกลุ่มคนที่เขารณรงค์ขอเลนจักรยานสร้างเลนจักรยานอยู่อะ เฮียจะไปไหมเดี๋ยวผมจูงมือเฮียไปแล้วอะ
เออ
อยากได้เลนจักรยานใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็ได้
ไม่อะอยากได้เลนจักรยานใช่ไหม
ก็ว่าขี่จักรยานไง
อ่ะได้เลนจักรยานอ้าวแล้วสมมติถ้ามันมีเลนจักรยานมาแล้วแล้วมีรถเก๋งอ่ะมาจอดทับเลนจักรยานเฮียทำไง
เรื่องเก๋งก็ผิดพลาดเอง
แล้วอ่ะแล้วเฮียทำไงอ่ะถ้าเฮียขี่มาเจอรถเก๋งจอดแล้วอ่ะแล้วเฮียจะไปยังไงอ่ะไปต่อไงสมมติอ่ะสมมติเฮียขี่
แล้วก็ต้องหลบไว้ก่อนจะไปเฉียวเขา
อ่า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 แล้วเฮียจะไปด่าไอ้รถที่มาจอดไหม อ้าวทำไมไม่ด่ามาจอดทับเลนเฮีย
ก็ไม่เกี่ยวก็จะทับเลนจริงๆเราก็ไม่ว่าเขาผิด
อ่าอ่าอ่า
บางครั้งเขาจอดผิดพลาดอ่ะมันจะเข้าใจชีวิต
เออ เฮียพูดเข้าท่ามันเป็นการแบ่งปันเอื้อเฟื้อกันใช่ไหมเฮีย
เออ
ไม่แล้วเฮีย อ้าวแล้วเฮียไม่รู้สึกหรอว่าเฮ้ยนี่มันเลนของฉันเลน
ไม่เกี่ยว
อ้าวไม่ใช่เฮียก็เรียกร้อง
บางทีเขาผิดพลาดอ่ะว่าพรุ่งนี้จะแก้ไขใหม่
อ่า อ๋อเขาอาจจะมาจอดซื้อก๋วยเตี๋ยวอาจจะมาจอดทำธุรงธุระใช่ไหม
เออ เออ
อ้าวแต่มันแต่มันมามาริดรอนสิทธิเฮียเดมาทับเลนจักรยานของเฮีย
มันทำอย่างนี้ไม่ผ่านแล้วเขตมันจะด่าเขาว่าเขาผิดแล้วต่อไปคนอื่นเขา ทำอะไรผิดพลาดปั๊บเขาจะผิดเอง
อ่าอ่าอ๋ออ่าอย่างนี้แสดงว่าที่ถ้าเฮียขี่มาบนเลนจักรยานแล้วมีรถจอดขวางเฮียอยู่เนี่ยเฮียทำไงหลบ อ่ะเดี๋ยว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 กลายเป็นผมชี้นำอ่ะขี่ออกมาเองได้เอาแล้วเกิดเฮียหลบมาแล้วโดนรถหลังชน
ก็ขี่ออกมาอีกได้ เขาไม่เขาไม่ได้สนใจหรอก
ไม่แล้วถ้าเกิดเฮียหลบออกมาจากเลนจักรยานแล้วโดนรถอื่นชนเฮียทำไงอ่ะ อ่ะสมมุติอ้าวเฮียออกจากเลนหลบรถที่จอดใช่ไหมอ้าว
โอ้ย
แล้วเฮียทำไงอ้าว
แล้วก็ไม่ทำอะไรมากไงจักรยานอ่ะไม่ได้แทงเขา
อืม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 ยังไงนะยังไง
หลบตัวเองเวลาผิดพลาดล้มปั๊บแม่ต้องรับผิดชอบเราทั้งนั้นหมดอ่ะ
อื
ถือว่าถูกต้อง
ม อ๋อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ก็ แสดงว่าเลนจักรยานเฮียอยากได้ ใช่ไหมเฮียอยากได้เลนจักรยานใช่ไหม แล้วถ้าเกิด แล้วมันมีเลนจักรยานแล้วเกิดมันมีคนมาจอดขวาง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 เฮียอย่างเงี้ย เฮียจะรู้สึกยังไง
เราก็ไม่ผิดเขามันกินเลนเกินไปแล้วไง
เฮียจะรู้สึกขมขื่นใจไหมแบบว่า
ก็มีความรู้สึก
เหมือนเราถูกลิดรอนสิทธิ
เลิกเข้าใจชีวิตตัวเองก็น่าเข้าใจแล้ว
อืมผมอะชีวิตผมอะผมเจอรถจอดบนเลนจักรยานใช่ไหมผมก็ขี่หลบ แต่ก็ระวังหน่อยไงมีรถอยู่อยู่มาข้างหลังแล้วล่ะไม่ใช่ขี่ทะเลอะทะล่าออกไปให้รถชนตูด
อืม
ใช่ไหมแต่ผมคงจะไม่ไปทุบรถเขาหรอกทุบรถเขาไหม
ไม่มีทางกันไปเพิ่มกระบอกนึงเท่าไหร่ไฟฟ้าเนี่ยซื้อมาทิ้งสองพันสามพันเนี่ย
อ้าวแต่เขามาจอด
แต่อันนี้ อันนี้เราเราหกร้อยเจ็ดร้อยซื้อได้
อ้าวแต่เขามาจอดทับเลนจักรยานของเฮียไง
จะไปเครียดหรอกอ้วเกิดมาเฉยๆ
จริงเปล่า
อ้วรู้ราคาหมดอ่ะ
จริงเปล่า
ว่าทำอู่รถมาอ้วรู้หมด
อ๋อ ไม่ใช่สิไอ้รถพวกนี้มันไม่มีความรับผิดชอบไง อย่างนี้อย่างนี้มันไม่มันไม่มีที่จอดมันไม่ควรซื้อรถมาขี่จริงไหมเฮีย
อย่าไปคิดมันมันยังที่จอดเลนผิดยังไงถ้าเราสร้างได้นะ
อ่า อ่า
กลับดี ให้เด็กๆทุกคนวิ่งออกกำลังกายขาปั๊บแล้วพรุ่งนี้ไปแข่งโอลิมปิก
อ่าอ่า เอ้ยเห็นด้วยเฮียมีประเด็น
โธ่
ฝึกให้เด็กออกมาขี่บนถนนจริงๆมีเลนให้เขาใช่ไหม
เออ เข้าใจไหมให้เด็กทุกคนออกกำลังกาย
ผมว่าเฮียต้องไปหาสุขุมพันธ์เลยนะเนี่ย
ให้โตขึ้นโตขึ้นตลอด
อืม
ไม่ใช่เกิดมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้เฮียติดต่อสุขุมพันธ์ให้ เข้าไปคุยกับสุขุมพันธ์รู้จักสุขุมพันธ์ไหม
สุขมพันธ์
รู้จักไหม
ไปเขตสาทรนะ
มอมอะ ไม่ใช่เขตเดระดับกรุงเทพเลยเฮียผู้ว่ากรุงเทพเลยพบเลยได้เข้าพบเลยเอาไหม
เหรอ
เอาไม่เหลอล่ะเดี๋ยวผมให้เฮียผมเส้นใหญ่เดี๋ยวติดต่อ
ก็บอกขอแค่นี้สร้างให้ถึงครบนะแต่บางทีน้ำท่วมมันยังลำบากกันหมดเลย
อืม อ่าน้ำท่วมแล้วไงขี่ไม่ได้อีก
ไม่โถ่ยน้ำท่วมมานูมังที่อะไรเงี้ยโหยสงสารเขาทุกคน
อื ม
เข้าใจชีวิตฉันหรือยัง
อืมฮึอืมฮึ
พอดูข่าวปุ๊บ
แม่แต่เฮียแต่เฮียเหตุผลดีสร้างเลนจักรยานให้เด็กๆมาขี่ใช่ไหมได้มาขี่บนถนนใช่ไหม
ถ้าเข้าใจชีวิตฉันฉันทำแต่บริสุทธิ์หมด
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ไม่ใช่เราหวังจะไปอะไรอะไร
อืมฮึ
อย่างเลือเป็นผู้นำหรือต้องจากการปุ๊บจะแก้ไขให้ดีขึ้นหรือจะเจริญตัวเอง
อืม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 
แล้วเขาจะน่ามั่นใจโอ้โหทุกคนเข้าใจหรือบ้างอะไรอย่างง้นอย่างนี้รู้ไหมคนเราทำให้เจริญตัวเองจริงๆ
อืม อืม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 
ไม่ใช่เกิดมาเพื่ออะไรอะไร
อืมอืมอืม
เพราะเกิดมาไม่ใช่หวังตัวเอง หวังแต่ว่าอย่าให้ผิดพลาดอย่าให้ผิดพลาดทุกคันที่มันรถเฉียวชนเราแล้วใครมองเห็นยามก็ไม่มี
อืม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 
แล้วใครช่วยดูแลยามตรงไหน
เอาอย่างนี้ในซอยต้องมีเลนจักรยานไหม ต้องตีเลนจักรยานไหมเฮียไหม
โอ้ยปัญญาอ่อน
<laughs> ปัญญาอ่อนเลยเฮีย <laughs> โอเคโอเค
ทางเดินยังไม่มีทางเดินเลย
อ๋อโอเคโอเคเออ
ถ้าคนจะหลบหนีเด็กๆทุกคนจะเดินทางยังไม่มีทางเดินเลยเราไปเฉียวเฉียวเด็กไปปั๊บมันก็ไปแล้ว
อ่าแล้วซอยเซนหลุยเฮียมันกว้างไหมล่ะทำเลนจักรยานได้เหรอ
เซนหลุย
อ้าวซอยเซนหลุยมันกว้างไหม
เซนหลุยยังเดินทางมีฟุตบาท
อ่ามีฟุตบาทอ่ะ แล้วจำเป็นต้องตีเลนจักรยานไหม ตีบนถนนให้ไหม
ก็แล้วแต่เริ่มออกตัวปั๊บกับดีใจจังให้ทุกคนได้มีคุณค่าบ้าง
อืมแล้วถ้ารถอื่นเขามาจอดทับเลนจักรยานนะ
ก็แล้วแต่ส่วนตัว
อ่าอ่า
แล้วคนไหนผิดพลาดก็จะผิดตัวเอง
อืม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 โอเคโอเค อ่าแล้วแล้วเอาเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเฮียบ่นเรื่องไอ้แมวตายเนี่ย แมว
พูดให้ลือฟังก็เห็นมาตายสองตัว
อ่า โดนโดนรถชน
แมวตัวขนาดนี้แล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
แมววิ่งได้อะไรได้แม่งโดนทับตายหมด
อย่างนี้ต้องทำให้เลนให้แมวไหมทำเลนให้แมวเดินไหม
จริงๆนับถือนะแมวมีสัตว์แมวยังกัดหนูได้
อืม
เวลาเลือทำอะไรลำบากเกี่ยวกับข้าวสารข้าวอะไรปุ๊บปุ๊บแมวกัดหนู
อืมอืมอืม
เพื่อแก้ไขแล้วทำไมข้าวสารเรามีข้าวกิน
อืมอืม อืมอืมอืม
เข้าใจชีวิตหรือยัง
เข้าใจแล้วเฮียมันไปถึงข้าวสารแล้วโอเคโอเค แล้วแล้วอย่างเงี้ยแมวมันตายเงี้ยมันต้องทำเลนให้แมวเดินไหม แมวมันจะได้ปลอดภัยไงเฮีย
แมวจะเดินต่อ
<laughs> ผมไม่รู้ เออ
หรือไม่เข้าใจชีวิต
โอเคโอเคผมอาจจะคิดแปลกแหวกแนวคนอื่นเขาหน่อยนึงโอเคแล้วอย่างนี้จะแก้ปัญหาไงแมวมันโดนรถชน
ว่าอยากให้เฉียวใครเลยคนเราเกิดมาทำไม บาปกรรม ตายไป รถทั้งคันแม่งคว่ำไปคว่ำมาแล้วเกิดมา
อ่า
มันเหนือกว่าแมวแต่แมวเสียชีวิตหวังเงินเยอะแยะเกินไปเกิดมาเพื่ออะไร
อ่าฮะ อืมอืม อืม
ทำแต่ความดี
อืมฮึ
อย่าใช้เงินเกินไปต้องนับถือคนไหนไม่ดีหรือดีหรือไงช่วยคนนั้นคนนี้ได้
อืมอ่ะอ่ะอ่ะแล้วสรุปสรุปว่าควรมีเลนจักรยานไหมเฮีย
ต้องมีจักรยานนี่
ไม่เลนจักรยานหรือต้องมีจักรยาน
จริงๆเพราะว่าอยู่ทำงานอยู่แค่นั้น
ทำงานอยู่แค่นั้น ไม่สรุปมันต้องมีช่องมีเลนมีเลนตีเส้นบนถนนให้เฮียไหม
ไม่หรอกถ้าว่าบางครั้ง ว่าขี่รถมาสมัยก่อนนะ กับมอเตอร์ไซค์ยังยกหายหมด แต่ว่าเฉยๆมาดอนเมืองอ่ะยังยกขึ้นขึ้น
เดี๋ยวได้เฮียเฮียตอบไม่ตรงประเด็นคำถามผม
อ่ะ
ผมถามเนี่ยอ่ะเฮียใช้จักรยานจริงทำงานจริงเนี่ยแล้วเฮียมาบ่นบ่นเรื่องรถเฉี่ยวรถชนอย่างเงี้ยบนถนนน่ะให้
ก็ห่วงอ่ะเวลาว่าทุกคนอ่ะมีคุณค่า
อืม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 
มันทำไมเลนอย่างนี้ได้อย่างนั้นหรือส่องกล้องหน่อยดิให้เขาเห็น
ไม่เฮียนี่มันถนนในซอยเฮีย
ส่องกล้องให้เขาเห็นว่าทำไม
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนเขาซื้อบ้านกันมาเหมือนกัน
อ่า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 นี่ในซอยนะอ่าอ่าครับ
โอ้โธ่เอ้ยไม่ใช่ปัญญาอ่อนเห็นไหม
ไม่เฮียเฮียเบาเสียงนิดนึงเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่า
จะด่าช่างมันเถอะ
ไม่ช่างมันอะไรผมก็จะนอนเหมือนกัน
ว่าอยากจะแจ้ง
แจ้งอะไรเฮีย
ถ้ามีปัญหาตำรวจมาดูแลให้เราเลยเหรอเออจริงไหม
อืม
เพราะเกิดมาเพื่ออะไรแล้วเสร็จปั๊บเลยบอก
อืม
ยานนาวาออกมา มาช่วยดูเขตมันมาทำไมกินเลนอย่างนี้กันอย่างเงี้ยแล้วเขาว่าเราผิดได้ไง
ไม่ไม่ เอาไม่เป็นไรงั้นให้เขาตีเลนจักรยานให้เฮียไหมซอยเนี้ย
ก็เราสร้างบ้านมาซื้อบ้านมาเห็นไหมแค่เลนนั้นทำไมสร้างสร้างสร้างไม่เป็นไรเพื่อนกันทุกอย่างต้องมีคุณค่ากัน
อืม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 
เข้าใจยัง
อืมอืมอืม
เขาทำงานแต่ทำงานเนี่ยไม่ใช่แม่ปล่อยให้แม่มาวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะทับแมวทับอะไรโหตายฮะซื้อมากันเองทำไมรถเฉี่ยวแล้วรับผิดชอบตัวเองได้ไหม
อืม อืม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 
แก้ไขยังไง ถ้าประกันชั้นหนึ่ง
แก้ไขด้วยการไม่ซื้อรถป่ะเฮีย
ก็จะบอกให้ประกันชั้นหนึ่งนะหรือซ่อมเองได้
ถูกไหมถูกไหม เอาเฮีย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 บีบมือผมแน่นผมผมกลัวผมกลัว
ไม่ แต่ประกันชั้นชั้นสามนะ
อ่า
ต้องซ่อมเอง
อ่าเอาป่ามีประเด็นมีประเด็นมีประเด็นอ่า
ประกันชั้นสอง เออว่าทำข้อพ่นสีมาขนาดไหน
อืม อย่างนี้ก็ไม่ควรซื้อรถป่ะ ถูกไหม
อะไร
เป็นอย่างนี้ทุกคนต้องต้องไม่ควรซื้อรถป่ะ
ไม่ใช่ซื้อเหอะให้ซื้อตลอดกันลูกที่ออกข่าวปั๊บแม่งส่วนสิบเจ็ดคันตายไปตั้งกี่คน
โอ้โหเฮียนี่ตามข่าวดีจริง
หรืออย่ามาคุยกับฉันเรื่องนี้
ๆอ่าอ่าอ่า
พอรู้
อ่า
หรืออย่าคุยกับฉันเรื่องอย่างนี้
หมายถึงอะไรอ่ะเฮีย
ไอ้จักรยานอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เรือไปจัดการเองก่อนครับ
จัดการเองผมก็ไม่มีอำนาจนะเฮียมันต้องได้คนอย่างเฮียเข้าไปในเข้าไปในอะไรนะเข้าไปในกทม ไปแบบไปแบบไปเสวนาไปประชุมกับเขาหน่อยแล้วขอเลนมาไง ผมหวังเฮียเลยเนี่ยเฮียเป็นที่พึ่งของผมเลยเนี่ยจริงผมก็ใช้จักรยานเฮียสมาคมก็อยู่นี่ถ้ามีเลนจักรยานสมาคมก็
จริงๆอ่ะ
happy
วันไหนจะเข้าโอ้
คนใช้จักรยานก็ happy
ว่าไม่ได้มีสอสอนะ
อ้าวก็อ้าว
ต้องบอกสสจัดการให้ฉัน
ก็เฮียไปเรียกร้องไงเฮียก็ไปเรียกร้องไปกระตุ้นเขาไงกระตุ้นว่า
กระตุ้นสส
อ้าวสสเฮียเลือกว่าล่ะ เฮียเป็นคนไทยป่ะเนี่ย
แต่ว่าชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเป็นคนไทยป่ะเนี่ย
ไม่ไทย
อ่าโอเค
ว่าจะเล่าให้ฟังว่าจะบอกจริงๆนะนายกเราเป็นผู้หญิงนะ
อ่าประเด็นประเด็นมาละประเด็นมาละอ่ะ
นายกเราเป็นผู้หญิงเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ออกแต่ผู้ชายออกแต่ผู้หญิงแต่ผู้ชายเอาลูกไม่ได้ ถ้าผู้ชายทะเลาะกันแต่ผู้หญิงแม่งบางครั้งแม่งเสียชีวิต
อืม
ต้องไปวัดไผ่เงินออกลูกอีก
อืมผมชักงงแล้วนายกไปวัดไผ่เงินเนี่ยอ่าโอเคโอเคต่อต่อเฮียต่อ
เข้าใจยัง
เข้าใจก็ได้อ่าโอเค
เราไม่ใช่ทำผิด แต่แต่ทะเลาะกันทำไมมีปัญหาเกิดมาตั้งแต่เด็กทุกคนอ่ะเกิดมาไม่ผู้ชายแม่งทะเลาะกันต้องสร้างประเทศไทยมากกว่าที่คิด ไม่ใช่หวังโกงกินใครเลย
อืม อืม
เราไม่เห็นใจคนอื่นบ้างเหรอ
อืมอืมอืมประเด็นเฮียมีอืมอืมอืม
คนละเกิดแก่เจ็บตายก็ได้แค่นั้น
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเวลาวิ่งไปมอไซค์อะไรอะไรทุกอย่างก็ตายหาหมดล่ะ
ซึ้งน้ำตาไหลครับ
เราจะรู้ทำไมอ้าวก็จะไปรู้ได้ยังไงเราจะรู้ทำไมอ้าวก็จะไปรู้ได้ยังไง
ไปบนถนนเนี่ย ไปบนถนนเนี่ย ไปบนถนนเนี่ย
เราจะรู้ทำไมอ้าวก็จะไปรู้ได้ยังไงโอ้ยปัญญาอ่อน
ลุงช่วยพูด Coffee Bike ดังๆเลยครับ
Coffee Bike
เอ้ย อีกทีครับอีกทีครับ
Coffee Bike
เอ้ยอีกทีครับ
Coffee Bike
เอ้ย
ครับสนุกครับ
ขอบคุณครับ
โอเคผมจะร่วมด้วย
ซึ้งน้ำตาไหลครับ Coffee Bike ครับ มาปั่นกับพี่เสกสักทริปโอเค
Coffee Bike Coffee Bike Coffee Bike
Coffee Bike Club Coffee Bike Club
Hey.
Coffee Bike Club.
Hey.
Ready? Three, two, one, action.
CoffeeBikeClub. Hey.
Okay, go.
CoffeeBikeClub. Hey. CoffeeBikeClub. Hey. Coffee Bike Club. Hey.
Yeah.